สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้า เรื่องนี้สนุกมากแต่ยาวไปหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ ยี่หนอเอามาอ่านแล้วก็ย่อยๆ เรื่องราวสำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟังกันในสไตล์ของยี่หนอเอง ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อให้จบเพราะเรื่องนี้สนุกมาก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากใช้สายตาของเติ้งเชาเข้าไปเอาความรู้จากตำรามามากมายได้แล้ว เจ้าเฟิงก็ได้ให้บัวฟ้าวารีครามแก่อีกฝ่าย เป็นค่าตอบแทน จนฝ่ายนั้นทะลวงสู่ขั้นราชันได้สำเร็จ แล้วไปยังหอหลอมศาสตราต่อ เจ้าเฟิงให้เติ้งเชามองลึกเข้าไปด้านใน ก็ได้เห็นอาวุธเทพชั้นรอง ขณะที่เว่ยจิ้งกับพวกเองก็เห็นอาวุธพวกนั้นจากการชี้นำของมังกรวารีเหมือนกัน ทั้งสองจึงเข้าไปชิงอาวุธมาได้อย่างหนึ่ง ขณะเดียวกันแมวขโมยตัวน้อยก็ใช้ประโยชน์จากเว่ยจิ้งเข้าไปเอาพลั่วมาได้อันหนึ่ง จากนั้นสองมังกรก็โดนตามล่า แต่พวกเขาใช้อาวุธที่เพิ่งได้มาหนีเข้าป่าแห่งหนึ่งไปได้ เมื่อคิดว่าพ้นอันตรายแล้ว ก็กลับไปเจอเข้ากับเจ้าเฟิงที่ครั้งนี้เขาใช้เนตรเพ่งเทพเจ้าจัดการกับทั้งคู่จนเกือบตาย โชคดีที่มังกรวารีช่วยไว้ ทั้งฝ่ายนั้นยังได้ทิ้งทางหนีไว้ให้ในร่างของมังกรทั้งสองด้วย แต่ขณะที่สองมังกรตกอยู่ในวิชาของเจ้าเฟิง แมวขโมยตัวน้อยก็ได้ไปขโมยเอาเกราะแขนมาให้เจ้าเฟิงแล้ว เหล่ายอดฝีมือที่มาถึงเห็นเจ้าเฟิงชิงมันมาได้ แม้ใจจะไม่ยินยอม แต่ก็หวาดกลัวมากกว่า คนพวกนี้ เข้าไปปิดล้อมสกัดกั้นสองมังกร เพราะต้องการอาวุธเทพชั้นรอง เมื่อเจ้าเฟิงได้มันไป พวกเขาจึงสูญเสียแรงผลักดัน ส่วนเจ้าเฟิงก็ไม่ได้ตามสองมังกรไป เพราะพลังวิญญาณของทั้งสองเข้าใกล้จักรพรรดิ ร่างกายและสายเลือดแข็งแกร่งมาก แล้วยังมีมังกรวารีคอยช่วยอีก หากจะตามล่าสังหารก็ยากอยู่ และเป้าหมายของเขาก็บรรลุแล้ว เขาได้อาวุธเทพชั้นรองมาครอง ทั้งยังได้สั่งสอนทั้งสองอย่างหนักหน่วง รวมถึงได้แสดงอำนาจต่อหน้าราชันจากขั้วอำนาจทั้งหลายด้วย จูเก๋อก้าวออกมาด้านหน้าด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับประสานมือคารวะต่อเจ้าเฟิง ท่านจัดการได้เยี่ยมนัก แสดงความน่าเกรงขาม เพื่อเราเหล่าเพื่อนมนุษย์ คิดดูแล้วคู่หูโจรตัวปลอมที่ปล้นชิงพวกเราก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นราชามังกรฟ้าวารีกับมังกรมายา ดูเหมือนในบรรดามนุษย์ก็ยังมีคนเข้าใจ เจ้าเฟิงตอบกลับพร้อมกับพยักหน้าน้อยๆ ปัญหาเรื่องคู่หูโจรตัวปลอม เจ้าเฟิงคิดว่าจะไปสั่งสอนสองมังกร แต่ไม่สนใจที่จะอธิบายคนอื่นๆเท่าไหร่นัก ดีที่จูเก๋อมองสถานะของพวกมังกรออก ทำให้เจ้าเฟิงชื่นชมเขาอยู่มาก จากนั้นจูเก๋อก็พูดต่อ พี่เจ้ายังเหลือเวลาอีกยี่สิบวัน มังกรวารีล้างโลกาจะฝ่าเข้ามาในคฤหาสน์ได้ หวังว่าฝั่งมนุษย์เราจะร่วมแรงร่วมใจกันสู้กับศัตรูตัวนี้ สำหรับพวกเรา มังกรวารีทมิฬคือสิ่งที่ไม่อาจต่อกร มีเพียงต้องใช้ปัญญากับแผนการ พูดอย่างนี้บางทีพี่เจ้าอาจจะมีแผนรับมือใด จูเก๋อดวงตาเป็นประกาย ทั้งสองประสานสายตากันอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่ได้พูดอะไร ขณะเดียวกันที่ด้านนอกคฤหาสน์มังกรวารีล้างโลกากำลังฟาดกรงเล็บกับหางของมันปะทะลงบนค่ายกลเทพคุ้มกันอย่างรุนแรง ตอนนี้รอยโหว่บนค่ายกลมากขึ้นทุกที แรงป้องกันก็อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าเป็นแบบนี้คนในคฤหาสน์ก็ยิ่งเข้าใกล้ความตายมากขึ้นทีละนิดมันได้ยินที่เหล่ามนุษย์หารือกัน จึงเอ่ยขึ้นเน้นย้ำให้ทุกคนรู้ว่าอีกยี่สิบวันมันจะฝ่าเข้ามาได้ คำพูดของมันทำให้ยอดฝีมือมากมายจิตใจหนักอึ้ง เจ้าเฟิงค่อยๆยืนขึ้นแล้วเอ่ยออกมา ยี่สิบวันยังเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อีกมาก ไปที่หอหลอมศาสตราก่อน เขาจำได้ว่าบนชั้นวางอาวุธยังมีของครบสมบูรณ์อีกหลายอย่าง หนึ่งในนั้นรวมถึงโล่และลูกธนูด้วย ก่อนอื่นเจ้าเฟิงคิดว่าต้องลองศึกษามนตราอากาศดูก่อน มนตราอากาศเป็นอุปกรณ์วิเศษที่ช่วยเหลือด้านมิติ ความสามารถครอบคลุมถึงการเก็บของ ข้ามผ่านอากาศ กำหนดทิศทางมิติ และเคลื่อนย้ายขนส่ง มนตราอากาศมีโลกมิติส่วนตัวของมัน ขอบเขตมิติกว้างใหญ่กว่าแคว้นเมคาคล้อยบ้านเกิดของเจ้าเฟิงหลายเท่า หลังห้วงคิดเซียนของเจ้าเฟิงหลอมรวมเข้าไปในมนตราอากาศ ก็สัมผัสได้ถึงโลกมิติส่วนตัว คล้ายซากปรักหักพังสือเฉิง ด้านในมีกฎเกณฑ์ของตัวเอง มีภูเขา แม่น้ำลำธาร อากาศ จิตวิญญาณในฟ้าดิน ไปจนถึงภูตผีปีศาจและมนุษย์ จุดที่มีประโยชน์ที่สุดคือ มนตราอากาศมีเงื่อนไขด้านพลังฝึกตนของผู้ใช้ไม่สูง นอกจากนี้ยังใช้ข้ามผ่านมิติและกำหนดจุดหมายเคลื่อนย้ายได้ ขอเพียงพลังแข็งแกร่งพอ แค่วางสัญลักษณ์จุดหมายไว้ ก็จะสามารถข้ามผ่านอากาศไปยังที่นั่นได้ ไม่เพียงใช้ในการเคลื่อนย้ายตัวเอง ยังใช้ในการเคลื่อนย้ายสิ่งอื่นไปที่ไกลโพ้นได้ด้วย หนานกงเซิงเอ่ยอย่างเสียดายที่ไม่ได้ใช้มันกำหนดจุดหมายไว้ที่โลกภายนอก ไม่อย่างนั้นคงได้กลับทวีปได้ทุกเวลา ไม่ต้องสนใจเรื่องมังกรวารีทมิฬ เจ้าเฟิงโคลงหัวก่อนจะบอกว่าไม่แน่ บนอาวุธมีเศษเสี้ยวสัญลักษณ์เหลืออยู่บ้าง แต่ห่างไกลเกินไป และเจ้าเฟิงก็ไม่กล้าใช้ เพราะไม่รู้ว่าจะถูกส่งไปยังที่อันตรายไหม เมื่อทั้งสองคนไปถึงหอหลอมศาสตรา เติ้งเชาจากวังลอยฟ้า ส่งเสียงเรียกเจ้าเฟิงว่านายท่านอย่างนอบน้อม ตอนนี้ ในนั้นกระบี่สนิมทองแดงผสานเป็นหนึ่งเดียวกันกับแสงกระบี่ที่แปลงออกมาจากร่างของผู้เฒ่าเคราขาว แสงทั้งสองแทรกซึมเข้าหากัน ทันใดนั้นมือของผู้เฒ่าเคราขาวก็สัมผัสโดนกระบี่ทองแดง ทำให้อาวุธชั้นรองอีกสองอย่างถูกกำราบ ขวานเว้าแหว่งตกลงมาอยู่บนหัวของสามองค์ชาย ทั้งสามผนึกกำลังกันจนได้รับการยินยอมจากมันหลายส่วนส่วนดาบคมบิ่นตกไปอยู่ในมือของเสวียนหยวนเหวิน จากนั้นมันก็สั่นเทาส่งเสียงก้องก่อนที่จะกลายเป็นดาบผลึกขาวราวหิมะ เสวียนหยวนเหวินฝืนจับดาบด้วยใบหน้าแดงเรื่อ ฝีเท้าของเจ้าเฟิงชะงักลงเล็กน้อยก่อนที่จะเดินเข้าไปด้านในต่อ อาอานุภาพของคมดาบเล่มนั้นเหนือขั้นจักรพรรดิถึงขั้นคุกคามเซียนในขอบเขตเทวาเร้นลับได้แต่ตอนนี้เสวียนหยวนเหวินยังไม่อาจสะกดมันได้อย่างแท้จริง เพียงได้รับการยินยอมเท่านั้น การควบคุมมันจะทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยอย่างสาหัส เขาจึงยังไม่หวังที่จะสะกดมัน ขอแค่ทำให้สงบได้ชั่วคราวเท่านั้น ขณะที่เสวียนหยวนเหวินกำลังสู้กับแรงปะทะจากเสวียนอ้าวอานุภาพอาวุธจนจิตวิญญาณสูญสิ้นไปบางส่วน อีกฟากฝั่งหนึ่งสามองค์ชายผนึกกำลังกันกำราบขวานเว้าแหว่งจนทำให้ขวานค่อยๆลดระดับลงก่อนจะขยายขนาดใหญ่และเปล่งแสงสีดำทะมึนส่งแรงสั่นไหวไปตามอากาศทำให้คนทั้งหอรู้สึกหนักอึ้งและกดดัน สามองค์ชายร่วมแรงฝืนทำให้ขวานลดขนาดลงช้าๆจนหยุดที่สิบกว่าจั้งอาวุธเทพชั้นรองถูกผู้นำของแต่ละฝ่ายควบคุมไว้จึงไม่มีใครกล้าสอดมือเข้ามายุ่งและทันทีที่มารคู่ผมม่วง ที่เห็นมารคู่ผมม่วงเหล่าราชันบางส่วน ต่างก็มีสีหน้าหวาดระแวงบางคนยังไม่รู้เรื่องอะไรนึกว่าทั้งสองเป็นคนชั่วที่ลงมือแย่งชิงของของพวกเขาก่อนหน้านี้จึงพากันส่งสายตาโกรธเกรี้ยวไปยังทั้งคู่รวมทั้งเสวียนหยวนเหวินด้วยเช่นกันขณะที่เขาส่งสายตาหรือในตาปะทุจิตสังหารไปปกคลุมพวกเจ้าเฟิงจูเก๋อคิดจะออกหน้าห้ามแต่ก็ไม่ทันการราชันที่เหลือของวังลอยฟ้าก็ยังไม่รู้เรื่องเบื้องหลังต่างยุยงและร่วมมือกับเสวียนหยวนเหวินคิดจะจัดการกับมารคู่ผมม่วงส่วนกลุ่มราชันที่เพิ่งกลับมาก็อยากจะดูเรื่องสนุกและอยากรู้ว่าหากเจ้าเฟิงต้องเผชิญหน้ากับเสวียนหยวนเหวินเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ เจ้าเฟิงไม่ได้สนใจอะไรแค่เสียงเยาะหยันออกมาแล้วเดินตรงไปข้างหน้าต่อไปไม่หยุด จากนั้นเขาก็ใช้มนตราอากาศเรียกมิติส่วนตัวที่พิเศษมากออกมา พร้อมๆกับที่อีกฝ่ายส่งพลังโจมตีมากมายเข้าใส่ แต่การโจมตีเหล่านั้นกลับเหมือนทิ้งหินลงมหาสมุทรไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ สร้างความตกตะลึงตื่นตกใจให้กับคนอื่นๆเป็นอย่างมาก เสวียนหยวนเหวินยากที่จะทำใจเชื่อได้ เขากระตุ้นพลังจักรพรรดิไปจนถึงขีดสุด แล้วระเบิดปะทะเข้าใส่พวกเจ้าเฟิง จนหนานกงเซิงต้องตกใจ ส่วนเจ้าเฟิงยกยิ้มเยาะหยัน ทันใดนั้นร่างของเสวียนหยวนเหวินก็สั่นไหว ใบหน้าเปลี่ยนสีเพราะชั้นวิญญาณ คล้ายมีเสียงฟ้าผ่านับหมื่นดังกึกก้องอยู่ เหล่าราชันต่างตกใจพูดอะไรไม่ออก เสวียนหยวนเหวินพยายามยืนให้มั่น เขารู้สึกว่าพลังจักรพรรดิของตนเจอการสกัดกั้นจากสายฟ้าที่ไม่ดับสลาย เจ้าเฟิงหันไปมองอีกฝ่ายแล้วยิ้มหยัน เสวียนหยวนเหวิน เจ้าควบคุมอาวุธเทพชั้นรองของเจ้าให้ได้ไปก่อนเถอะ เขาเดินนำหนานกงเซิ่งไปทางหลุมไฟราวกับไม่มีใครอยู่ เสวียนหยวนเหวินหน้าดำหน้าแดงด้วยความโมโห และเพราะแรงต้านจากอาวุธเทพชั้นรอง อาวุธเทพในมือของเขาเกือบที่จะเสียการควบคุม เพราะเขาเสียสมาธิไปครู่หนึ่ง เหล่าราชันทั้งหลายต่างปากอ้าตาค้าง แล้วเริ่มถกกันถึงสาเหตุที่ทำให้เจ้าเฟิงมีความได้เปรียบเมื่อครู่นี้พอตั้งสติได้จูเก๋อใช้มือข้างหนึ่งกดเสวียนหยวนเหวินไว้ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อีกฝ่ายหันไปส่งสายตาแทนคำถามให้ศิษย์พี่ผู้เป็นมันสมองของกลุ่ม จูเก๋อจึงได้กล่าวขึ้นอย่างจริงจัง
เรื่องราวมันยาวนัก แต่เจ้าเฟิงคนนี้ พวกเราอย่าล่วงเกินง่ายๆเด็ดขาด
คำพูดนั้นทำให้ราชันหลายคนตื่นตกใจ ฝั่งเชื้อพระวงศ์ต่างกัดฟันด้วยใบหน้าหวาดเกรง องค์ชายแปดกับลั่วจุนสบตากันด้วยสีหน้าตึงเครียด มารคู่ผมม่วงไม่ทุกข์ไม่ร้อน เดินไปใกล้หลุมไฟทีละก้าว ขณะที่เหล่าราชันที่เคยคิดจะโจมตีต่างถอนกำลังกลับมา ราชันหลายคนที่รู้เบื้องหลัง อย่างเช่นจูเก๋อต่างเล่าเรื่องราวตอนไล่ตามไปให้กองกำลังของตนฟัง ยิ่งได้รู้เรื่องราวของเหล่าราชันต่างก็ยิ่งสั่นสะท้าน เสวียนหยวนเหวินที่รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วมองไปยังสองโจรด้วยความหวาดเกรงอยู่บ้าง ส่วนเจ้าเฟิงคิดว่าถ้าสู้ตรงๆกับเสวียนหยวนเหวินและองค์ชายทั้งสามที่ร่วมมือกัน พวกเขาก็มีโอกาสได้ชัยค่อนข้างน้อย แต่ตอนนี้เจ้าเฟิงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว ราชันจากขั้วอำนาจมากมาย ตื่นตัวกลัวเกรง บางส่วนถึงขั้นถอยหนีไม่กล้าสบตาเขาโดยตรง หนานกงเซิ่งสูดลมหายใจลึก สีหน้าตื่นตะลึงขณะที่มองเจ้าเฟิง แล้วคิดว่านี่หรือคือราชาเทพดวงตาซ้าย เมื่อเข้าไปใกล้ชั้นวางอาวุธ กายสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเฟิงรู้สึกได้ถึงแรงกดดัน เขาเรียกใช้เกราะจากหอกจักรพรรดิเหมันขึ้นป้องกันตนเองกับหนานกงเซิ่ง ทำให้ความร้อนที่แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายอ่อนกำลังลงมาก แต่เข้าไปใกล้เท่าไหร่ ใกล้ชั้นวางอาวุธเท่าไหร่ หนานกงเซิ่งก็ต้องเรียกเอาเกราะป้องกันของตัวเองออกมาใช้สกัดกั้นความร้อนอีกขั้นหนึ่งบ้าง ถึงอย่างนั้นสองเท้าของเขาก็แทบจะไม่เกรียม เจ้าเฟิงจ้องไปที่ลูกธนูสามดอก โล่ป้องกันและกระบี่หยกเขียวอย่างไม่วางตา จากนั้นจึงใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติไปที่ลูกธนูสามดอกบนชั้น ลูกธนูทั้งสามดอกสาดซัดกลุ่มแสงออกมา ลูกศรขึ้นสนิมที่ดูธรรมดากลายเป็นสีทองอมแดง แสงที่สาดออกมาพุ่งไปหมายที่จะทำลายทุกอย่าง ศรพวกนั้นคือศรสังหารเทพ แม้มันจะมีขนาดเล็ก แต่ระดับของมันเทียบเท่าได้กับอาวุธเทพชั้นรอง ขณะนั้นเจ้าเฟิงกับหนานกงเซิ่งแบกรับเอาไอหนาวเย็นเยือกจากร่างของหนานกงเซิ่งที่แข็งค้าง เขาต้องอดทนต่อการถูกแผดเผาจากพลังไฟ ขณะที่จิตใจกลับหนาวเหน็บกระวนกระวาย เจ้าเฟิงคิดว่าระดับความยากในการนำศรทั้งสามมาไม่มากนัก แต่ชั้นวางอาวุธเข้าใกล้ได้ยาก ถ้าลูกศรลอยมาเองก็คงจะดี ตอนนั้นเองแมวขโมยตัวน้อยก็โผล่ออกมาพร้อมกับพลั่วโลหะที่ถืออยู่ในมือ มันกวัดแกว่งพลั่วไปมาก่อนที่จะขุดลงพื้นจนเกิดเป็นหลุมเล็กๆ ขณะเดียวกัน ลูกศร โล่ และกระบี่หยกต่างก็สั่นสะเทือน ลูกธนูและกระบี่ลอยขึ้นกลางอากาศ โล่ตกลงบนพื้น แล้วแมวขโมยตัวน้อยก็ใช้พลั่วขุดลงที่จุดเดิมอีกครั้ง ทำให้หินแร่แถวนั้นลอยมาทางมันชิ้นแล้วชิ้นเล่า พลั่วนั้นราวกับเป็นแม่เหล็กดูดของ เจ้าเฟิงใช้มนตราอากาศดูดหินแร่เข้าไปอย่างประจวบเหมาะพอดี ทันใดนั้นเองก็มีศรเทพสังหารหนึ่งดอกลอยเข้ามาในเกราะแขนของเจ้าเฟิงที่ยื่นออกไปอย่างง่ายดายด้วย เพราะมนตราอากาศเป็นอุปกรณ์เก็บของระดับอาวุธเทพชั้นรอง สามารถเก็บอาวุธเทพได้สบายๆ ส่วนศรอีกสองดอกลอยไปทางอื่นของเตาหลอม เหล่าราชันจากกลุ่มต่างๆ เห็นแบบนั้นก็พากันลงมือบ้าง ลั่วจุนกับผู้เฒ่าหน้าเหี่ยวมุ่งหน้าไปทางศรดอกหนึ่ง หญิงชุดแดงจากหอกระบี่ฟ้าและเจ้าอยู่เฟยต่างก็ไล่ตามกระบี่หยกในเวลาสั้นๆ บริเวณนั้นก็ตกอยู่ท่ามกลางการแย่งชิงที่บ้าคลั่ง แมวขโมยตัวน้อยเคาะพลั่วอีกครั้ง แล้วโลกก็ส่งเสียงร้องออกมา แววตาหนานกงเซิงลุกลุกโชน เพราะโล่นั้นดูเหมาะกับเขามาก จึงคิดอยากที่จะไปแย่งชิงดูบ้าง ทั่วร่างของเขาเปล่งแสงสีเงินม่วงอัปมงคลออกมาทำให้กลิ่นอาย พลังรอบทิศสั่นระริกโดยไร้สาเหตุโล่มีปฏิกิริยาตอบสนองโดยการขยายออกเท่าประตูเหล็กลวดลายสัตว์สำริดบนพื้นผิวเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงส่งแรงกดดันไปยังหนานกงเซิ่งอย่างสูงเจ้าเฟิงจึงเอ่ยเตือนอีกฝ่ายว่าอย่าฝืนเพราะพลังชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในผลึกปีศาจมีเพียงพลังของเซียนหรือครึ่งเซียนเท่านั้นจึงจะสะกดมันได้อย่างแท้จริงจากนั้นจึงกระตุ้นรองเท้าโบราณพาพวกเขาเข้าไปในระยะห่างสูงสุดที่พวกเว่ยจิ้งเคยไปถึง ท่ามกลางความร้อนถึงขีดจำกัดรองเท้าของเจ้าเฟิงมีควันลอยกรุ่นออกมาส่วนหนานกงเซิ่งก็ไม่มีร่างกายที่แข็งแกร่งใดๆเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบบนไหล่ของเจ้าเฟิงไว้ด้วยใบหน้าฉายแววซาบซึ้งเพราะระหว่างที่เจ้าเฟิงตามหาสอนดอกอื่นยังให้ตนอาศัยไปด้วยอย่างสุดความสามารถหนานกงเซิ่งสะบัดแส้ ไปรัดพันเอาโล่เอาไว้ เขาแบกรับความร้อนเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของเจ้าเฟิงเท่านั้นแต่ไอร้อนน่าสะพรึงที่มาจากอีกฝั่งของแส้ก็ทำให้กลางฝ่ามือของหนานกงเซิ่งมีรอยไหม้จนควันลอยขึ้นดีที่เขาอยู่ในชั้นแสงจักรพรรดิเหมันของเจ้าเฟิงที่ช่วยให้พลังไฟลดลงไปมากหนานกงเซิ่งแผ่แรงดึงดูดมหาศาลดึงโล่เข้ามาแรงกดดันของมันแทบจะเกินกว่าขีดจำกัดที่เขาจะได้รับ ตราตรงหว่างคิ้วของเขากระพริบวูบวาบพลังชั่วร้ายในร่างเพิ่มอานุภาพไปจนถึงขั้นใหม่ แรงปะทะของโลกมิติส่วนตัวส่องแสงสว่างเจิดจ้าเป็นเกลียวแสงขนาดใหญ่กลืนกินโลกเข้าไปได้สำเร็จหนานกงเซิ่งเผยความรู้สึกตื่นเต้นยินดีขณะที่เจ้าเฟิงรู้สึกชื่นชมที่หนานกงเซิ่งผสานและใช้ผลึกปีศาจกับพลังกายที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้มือของหนานกงเซิ่งไหม้ดำจนต้องรีบปล่อยอาวุธที่หลอมรวมไปครึ่งหนึ่งขณะที่ฝ่าเท้าของเจ้าเฟิงถูกเผาจนเจ็บแสบทั้งสองจึงตัดสินใจถอยร่นออกมากันก่อนโดยโคจรพลังกายคล้ายกระสุนถอยออกจากบริเวณชั้นวางอาวุธทะยานตรงดิ่งไปทางศรสังหารเทพอีกดอกหนึ่ง ชั่ววินาทีที่ลอยขึ้นจากพื้นรองเท้าของเจ้าเฟิงก็ไหม้กลายเป็นกองเศษชิ้นส่วนเจ้าเฟิงกับหนานกงเซิ่งออกห่างจาก หลุมเตาได้อย่างรวดเร็วโดยมีเป้าหมายที่ศรสังหารเทพดอกที่สองขณะที่หญิงชุดแดงจากวังลอยฟ้ากำลังพยายามเก็บอยู่เจ้าเฟิงจึงส่งเสียงบอกอีกฝ่ายว่าศรนั้นจะต้องเป็นของตน หญิงชุดแดงยิ้มออกมาก่อนที่จะบอกว่าถ้าเก่งนักก็มาเอาไปเองเจ้าเฟิงอาสาจะไปชิงเอามาเขาพุ่งเข้าไปใกล้อีกฝ่ายอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบหญิงชุดแดงรู้สึกได้ถึงพลังอันชั่วร้ายจำนวนมหาศาลปะทะเข้ามา หญิงชุดแดงโคจรแสงเรืองรองบนร่างสร้างกลีบดอกบัวเพลิงสามชั้นขึ้นอย่างต่อเนื่องมันมีสีเขียวแดงม่วงแยกเป็นลมไฟและสายฟ้าดอกบัวที่เบ่งบานปะทะเข้ากับระลอกพลังมหาศาลของหนานกงเซิ่งจนเขาถึงกับมีสีหน้าตึงเครียดหนานกงเซิ่งผลักมือทั้งสองส่งเงาไปทับซ้อนกับเขตแดนมิติตรงเข้าถล่มเขตแดนมิติที่คุ้มกันรอบกายอีกฝ่ายจูเก๋อหน้าเปลี่ยนสีเมื่อรับรู้ได้ว่าเขตแดนมิติของหนานกงเซิ่งหลอมรวมกับผลึกปีศาจไปแล้วจริงๆสำหรับมารคู่ผมม่วงคนหนึ่งใช้พลังชั้นวิญญาณที่น่าสะพรึงส่วนอีกคนหนึ่งมีพลังกายเนื้อที่พิสดารเมื่อจับคู่กันเข้าเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบหลังจากหนานกงเซิ่งกดข่มหญิงชุดแดงอยู่ชั่วขณะหนึ่งนางก็ถูกซัดกระเด็นออกไปทำให้เจ้าเฟิงได้ศรสังหารเทพ ดอกที่สองไปครองส่วนศรดอกที่สามถูกชายชราหน้าเหี่ยวกับพวกเชื้อพระวงศ์ร่วมมือกันชิงไปได้เจ้าเฟิงโคลงหัวเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ดึงดันต่อขณะที่การแย่งชิงกระบี่หยกเขียวกำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญโดยมีหญิงชุดดำจากหอกระบี่ฟ้ากำลังต่อสู้แย่งชิงมันกับเจ้าอยู่เฟยและตอนนั้นเองเจ้าเฟิงก็เข้ามาช่วยเจ้าอยู่เฟยทำให้นางรู้สึกยินดีอย่างมากนางโคจรมิติมิติส่วนตัวของตนไปขนาบข้างกับโลกมิติของเจ้าเฟิงพร้อมกับเปล่งอำนาจไอสวรรค์มหาศาลจากสายเลือดปกคลุมกระบี่หยกเขียวไว้ขณะที่หนานกงเซิ่งส่งแสงสีม่วงหลายพันสายพันธนาการอาวุธเทพไว้อย่างแน่นหนาเพียงครู่เดียวเจ้าอยู่เฟยก็ควบคุมกระบี่หยกได้สำเร็จนางกล่าวขอบคุณทั้งสองด้วยความยินดีพร้อมกับบอกว่าจะมอบอาวุธชิ้นนี้ที่เป็นแขนงพฤกษาให้ตวนมู่ชิงตอนนี้การแย่งชิงอาวุธเทพชั้นรองสิ้นสุดลงแล้วแต่อาวุธเทพเก่าแก่หนึ่งเดียวในหอหลอมศาสตรา กลับยังไม่รู้ผลทุกคนเห็นเพียงว่ามือของเซียนกระบี่เคราขาวจับกระบี่เทพที่ชำรุดได้แล้วขณะที่เจ้าเฟิงมองเห็นว่าพลังปราณที่แท้จริงกับกลิ่นอายชีวิตของเซียนกระบี่ใกล้จะถึงขีดจำกัดแต่พลังศาสตร์กระบี่และวิญญาณของเขากลับไปถึงระดับสูงสุดเซียนกระบี่เผาผลาญปราณที่แท้จริงและชีวิตเปลี่ยนกายเป็นกระบี่ช่วยให้ระดับพลังวิญญาณก้าวกระโดดขึ้น เมื่อพลังวิญญาณเพิ่มเพิ่มขึ้น ขีดจำกัดอายุไขก็จะมากขึ้นด้วย แต่น่าเสียดายที่สภาพร่างกายของเขาถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้ว ความแก่เฒ่าโรยราเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แม้เซียนกระบี่จะได้รับการยอมรับจากอาวุธเทพแล้ว แต่น่าเสียดายที่ชีวิตของเขาถึงขีดสูงสุดแล้วเหมือนกัน ขณะที่ทุกคนต่างทอดถอนใจ แล้วก็เริ่มถอยออกไป เจ้าเฟิงกลับเอ่ยขึ้นอย่างจริงจังว่า ชีวิตมีขีดจำกัดสูงสุด แต่วิญญาณอาจไม่ดับสลายได้ นั่นทำให้คนของหอกระบี่ฟ้าตัวสั่นสะท้าน อดคิดตามไม่ได้ ทันใดนั้นเอง แสงกระบี่ของผู้เฒ่าคราวขาวก็ถูกเก็บงำไปก่อนที่จะเปล่งแสงวาววับสมบูรณ์พร้อมออกมา แสงกระบี่แปลสภาพจากผู้เฒ่าคราวขาวเริ่มหดกลับมาเป็นเซียนกระบี่คนเดิมที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม เลือดเนื้อและร่างกายค่อยๆอ่อนจางลงไปจนเริ่มโปร่งแสง รอยยิ้มบนใบหน้าดูปล่อยวางและมีความสุข เขากวาดตามองทุกคนก่อนที่จะหยุดอยู่ที่เจ้าเฟิง แล้วพยักหน้าด้วยเจตนาดี เจ้าเฟิงค้อมหัวให้ด้วยความรู้สึกเคารพเลื่อมใส เขารับรู้ได้ถึงระดับขั้นเสวียนอ้าว ศาสตร์กระบี่ของเซียนกระบี่ได้รางๆ แต่เขามองความลึกซึ้งของชั้นวิญญาณในตัวผู้เฒ่าไม่ปรุโปร่งหญิงชุดดำจากหอกระบี่ฟ้าถามเจ้าเฟิงว่าพูดอะไรกับเซียนกระบี่ด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างมาก นั่นเพราะเดิมทีรูปกายของผู้เฒ่ายังไปไม่ถึงจุดสิ้นสุด แต่เพราะหนึ่งประโยคของเจ้าเฟิงทำให้ชีวิตของเขาค่อยๆสูญสลายหนักขึ้น ซึ่งสิ่งที่เจ้าเฟิงพูดก็คือการเอ่ยอย่างเสียดายกับชีวิตที่ชีวิตกับวิญญาณของเซียนกระบี่มาถึงจุดจบจากการเผาผลาญครั้งสุดท้ายไม่อย่างนั้นแค่ต้องเปลี่ยนร่างใหม่อนาคตก็อาจจะข้ามผ่านขั้นจักรพรรดิหรือเซียนขอบเขตเทวาเร้นลับได้ ซึ่งเซียนกระบี่ตอบกลับมาว่าได้ลึกซึ้งในเสวียนอ้าวกระบี่วิญญาณที่เหนือกว่าทั้งชีวิตถึงตายเขาก็ไม่เสียดาย แล้วก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเงากระบี่วิญญาณที่มีกลิ่นอายของผู้เฒ่าก็หลอมเข้าไปในอาวุธเทพกระบี่สนิมทองแดงสั่นไหว บีบให้ทุกคนถอยร่น พลังนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร แล้วในที่สุดกระบี่เทพก็ลอยเข้าไปอยู่ในมือของหญิงชุดดำจากหอกระบี่ฟ้า นามว่า ม่อตงเหยา ซึ่งเป็นอัจฉริยะสายกระบี่ผู้ยอดเยี่ยมที่สุดในรุ่นจากหอกระบี่ฟ้า พรสวรรค์สายกระบี่ของนางเป็นรองเพียงแค่เซียนกระบี่เท่านั้น นางคือผู้ถูกเลือกศาสตร์กระบี่รุ่นใหม่ของหอกระบี่ฟ้า ก่อนนี้เคยประมือกับเจ้าอยู่เฟย แต่พ่ายแพ้ไปเพราะด้อยกว่าเล็กน้อย องค์ชายสิบสามมองภาพนั้นด้วยแววตาอิจฉาริษยาและมีไฟลุกโชน เขาคิดว่าถ้าเขานำอาวุธเทพออกไปมอบให้เชื้อพระวงศ์ได้ ถือเป็นการสร้างความดีความชอบอย่างใหญ่หลวง และการแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตก็จะมีอัตราความสำเร็จมากขึ้น ส่วนเจ้าเฟิงไม่ได้สนใจอะไรที่นี่แล้ว จึงเดินนำหนานกงเซิ่งออกจากหอหลอมศาสตรา และทันทีที่พวกเขาหมุนตัวเตรียมจะจากไป องค์ชายสิบสามก็ตั้งใจจะลงมือพอดี แต่คนเหล่านั้นก็ต้องถูกเงาของคมกระบี่ทำลายล้าง เหล่าราชันที่มีเจตนาร้ายบางคนจิตใจเจ็บปวด วิญญาณคล้ายโดนเปลวเทียนวูบไหวกลางสายลมราวกับจะสูญสิ้นได้ทุกเวลา เงาคมกระบี่เผยให้เห็นถึงเขาร่างเย็นชาหน้าเกรงขามของผู้เฒ่าคราวขาวรางๆ เหล่าราชันที่มีแผนชั่วในใจต่างก็ส่งเสียงร้องขอชีวิต ม่อตงเหยาลากกระบี่เทพในมือเข้ากดดันทุกคน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายสามารถควบคุมเศษกระบี่เทพเก่าแก่ได้ องค์ชายสิบสามก็เกิดความเกรงกลัวจนหน้าซีด หายใจไม่ออก ตอนนี้ต่อให้เป็นจักรพรรดิปราณเทวะทั่วไป ก็ไม่กล้าที่จะต่อกรกับม่อตงเหยาตรงๆ ผู้ครอบครองกระบี่เทพที่แท้จริงคือผู้เฒ่าคราวขาวในสภาพกระบี่วิญญาณ ม่อตงเหยาเป็นเพียงกายเนื้อของผู้ใช้ ถ้าผู้เฒ่าคราวขาวยอมให้ใครใช้กระบี่ คนคนนั้นก็จะใช้ได้ ก่อนที่เจ้าเฟิงจะเดินออกไป เซียนกระบี่ได้เรียกเขาไว้ เจ้าเฟิงไม่กล้าเมินเฉยต่อผู้เฒ่าคราวขาวในสภาพนี้ จึงหันไปถามว่ามีอะไรจะชี้แนะ เสียงแก่ชราถอนหายใจออกมาก่อนจะเอ่ยขึ้น ยังมีเวลาอีกยี่สิบวัน มังกรวารีล้างโลกาจะฝ่าเข้ามาในคฤหาสน์ได้ ถึงตอนนั้นคนทั้งหมดคงโชคดีหนีรอดไปได้ยาก หวังว่าเจ้าจะสามารถช่วยทุกคนคลี่คลายวิกฤตครั้งนี้ คนที่ได้ยินต่างประหลาดใจเมื่อคนระดับเซียนกระบี่ที่หลุดพ้นได้ฝากความหวังไว้ที่ตัวเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่ใช่เสวียนหยวนเหวินหรือสามองค์ชาย ส่วนเจ้าเฟิงกลับหัวเราะราวกับได้ยินเรื่องขบขัน แล้วเสียงชราก็เอ่ยต่อ ข้าไม่รู้ความเป็นมาของเจ้า แต่เชื่อมั่นว่าเจ้าทำได้ และมีหวังมากกว่าคนอื่นใด นี่ไม่ใช่ลางสังหรณ์ของข้า แต่เป็นของอาวุธเทพเก่าแก่ด้วย หากเจ้าช่วยให้กำลังคนของหอกระบี่ฟ้าหนีรอดปลอดภัยได้ ข้าจะติดหนี้บุญคุณเจ้าครั้งหนึ่ง ได้ พูดคำไหนเป็นคำนั้น ครู่ต่อมาผู้นำของขั้วอำนาจทั้งหมดต่างมารวมตัวกันอยู่ที่หน้าหอหลอมศาสตรา ครั้งนี้เจ้าเฟิงกับหนานกงเซิงไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงลำพัง แต่อยู่ในกลุ่มของคนพวกนี้ด้วย ตอนนี้มหันตภัยครั้งใหญ่จากมังกรวารีทมิฬกำลังใกล้เข้ามาทีละก้าว ทุกคนไม่มีกระจิตกระใจจะไปสำรวจหาโอกาสอื่นอีก จึงตัดสินใจกันว่าจะไปที่หอผลึกม่วง อันเป็นจุดศูนย์กลางของคฤหาสน์ โดยคนที่ออกนำไปก่อนก็คือคนของราชวงศ์ จากนั้นก็เป็นกลุ่มของขั้วอำนาจอย่างวังลอยฟ้า ตระกูลมู่ชิง ส่วนคนของหอกระบี่ฟ้าที่แทบจะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งอันดับต้นๆ กลับตามมาทีหลัง เพราะต้องตามหลังมารคู่ผมม่วงไปตามคำสั่งของเซียนกระบี่ แม้จะไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ทุกคนกลับรู้สึกปลอดภัยอย่างน่าประหลาด ในทุกก้าวที่เขาเข้าใกล้หอผลึกม่วง หนานกงเซิงจะรู้สึกได้ถึงเสียงเรียกจากพลังกลุ่มหนึ่ง ที่ทำให้ตราตรงหว่างคิ้วของเขามีสีสดขึ้นและดูชั่วร้ายขึ้น มันให้ความรู้สึกแผดเผาราวกับหัวใจของคนเต้นอยู่เป็นดวงที่สอง อยู่ตรงหว่างคิ้วก็ไม่ปาน